แต่มันสั้นระยะสั้น
ครับตัวนี้เป็น จุด หนองบัวนะครับ หรือหนองเวียนนะครับ สะพานที่จะข้ามเป็นคลองจาก คลองลำสะตนที่จะเข้าหนองเวียนนะครับ
ชะลอก่อนครับ ชะลอก่อนเดี๋ยวให้รถคันนั้นมาก่อน
ครับ
เดี๋ยวว่าทางด้านซ้ายมือน้ำมันลึก
ก็น้ำท่วมสูงนะครับ รถเล็กก็คงจะผ่านลำบากแล้วนะครับ ดูจากสภาพจากในภาพที่เห็นนะครับ รถก็ฝ่าน้ำมาแต่ต้องเป็นรถที่ยกสูงหน่อยนะครับ
ตราว่าตะเกียนตราว่าเธอแกผม
ครับวันที่ 5 ตุลาคม 2556 นะครับ
ช่วยชาติ
น้ำท่วมบริเวณ
เดี๋ยวผม
บ้านหนองบัวหมู่ที่ 6 นะครับ ของตำบลทับไทยอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว สภาพ ก็ตามที่เห็นอยู่ในภาพนะครับ ในคลิปนี้นะครับว่าน้ำได้ท่วมสูงนะครับ รถ จักรยานยนต์ตอนนี้ไม่สามารถผ่านได้แล้วนะครับ หรือว่าเป็นรถเก๋งหรือว่ารถที่โหลดต่ำสักหน่อยเนี่ยไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านเส้นทางนี้ได้แล้วนะครับ